นอนดึกลุกเช้าอีหลีตั่วล่ะพี่น้องครีเอเตอร์ <laughs> คือกันบ่ค่ะ ตื่นแล้วเด้ มื้อนี้แม่แจ๋วตื่นตี 5 ตาลาวตื่นตี 4 เมื่อคืนนอน 5 ทุ่มค่ะ ส่งงานพ่อใหญ่มากอยู่เนาะ ส่งงานกันอยู่ค่ะ ส่งงาน เพิ่นบอกให้เฮ็ดหยังทางแดชแท็กล่ะ ไอ้แดชบอร์ดค่ะ แดชบอร์ดก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น อันพี่น้องครีเอเตอร์รุ่นพี่เพิ่นก็บอกว่าติดแฮชแท็กนี่เด้อ เพิ่นว่าเฮ็ดเกี่ยวกับหยังก็ให้ติดเรื่องนั้นนะคะ ดีเด้ค่ะ ดี คันบ่แฮชแท็กนี่ AI เพิ่นก็บ่นำส่ง เพิ่นบ่เห็นเนาะ ไอ้เกี่ยวกับหยังเนาะ เพิ่นก็บ่เห็นแม่นบ่ล่ะ นี่แหละค่ะ ความดีของแฮชแท็กก็ได้เป็นการที่บ่งนำ บอกว่าเฮาเฮ็ดคลิปเรีลอีหยังค่ะ พี่น้องผู้เพิ่นติดตาม ผู้เพิ่นนำก็ได้เบิ่งนำกัน แต่ว่าเชื่อว่าครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันเนาะค่ะ คือการเป็นกลุ่มเป็นก้อน เดี๋ยวนี้ทาง AI เพิ่นก็ส่งกลุ่มนั่นกลุ่มนี้มาให้หลายกลุ่มอยู่เด้ค่ะ เทิงให้เฮากดถูกใจแหน่ เทิงให้เฮาเข้ากลุ่มนั่นกลุ่มนี้ เพื่อที่สิกระจายให้เฮามีเพื่อนมากขึ้น มีการโต้ตอบมากขึ้น เพิ่นเน้นเรื่องการโต้ตอบเรื่องเนื้อหาเนาะค่ะ ผู้ลางคนนั่นเพิ่นว่าคันยอดวิวบ่ขึ้น หรือว่าลดลง มันก็สิเกี่ยวกันกับการที่เฮาเฮ็ดว่าซั่นว่า เอาค่ะ ฟังหลายผู้หลายคนไป เฮาก็มีความรู้ไป คันบ่ฟังบ่เบิ่ง เฮาก็บ่เก่งอยู่ผู้เดียวดอกค่ะ เก่งหลายคนเนาะ ก็ฟังก็เบิ่ง ผู้นั้นว่าจั่งซั้น ผู้นี้ว่าจั่งซี้ ห่าลางเทื่อก็มีการขัดแย้งกันอยู่จ้ะ เฮาก็พิจารณาเด้บัดนี้ <laughs> คันครีเอเตอร์รุ่นพี่เพิ่นบอกเพิ่นขัดแย้งนี่ เฮาก็พิจารณาว่าอันใดสมควรอันเฮ็ดตามผู้ใดเนาะค่ะ แนวมื้อนี้อันสายนิ่งสายแน่นตั๊ว ศีลเสมอกันจั่งคบกันได้ จั่งคุยกันฮู้เรื่อง คันศีลบ่เสมอกันคุยกันไปโลดค่ะ เว้าอยู่เบิดมื้อก็บ่ฮู้เรื่อง ผู้หนึ่งเว้าเรื่องหนึ่ง หูเพิ่นไปได้ยินอีกแบบหนึ่งซั้นเดะ ผิดกันบัดนี้ บ่มีเหตุมีผลเด้ อันนี้เว้าเรื่องว่าเข้าใจกันเนาะ บัดผู้เข้าใจกันเว้าความเดียวเท่านั้นล่ะ เอาแม่นความเพิ่นอยู่เด้พะนะ เพิ่นเว้าถูกอยู่เด้ว่าซั่นว่า จั่งซั้นก็มีค่ะ แม่แจ๋วก็พยายามเฮ็ดคลิปอัน คลิป 3 นาทีเนาะค่ะ คลิปยาว เพิ่นเอิ้นว่าคลิปยาว ก็เลยมานั่งอยู่ขอบสระ สระก็น้ำแห้งอยู่แล้วล่ะค่ะ นั่งอยู่ขอบสระ น้ำแห้งแล้วค่ะ ก็เลยมาเฝ้าตา ลาวว่าสิถมว่าซั่น ก็สิเฮ็ด อยากเฮ็ด ยายอยากเฮ็ดคลองใส่ไข่เนาะค่ะ เห็นตัวอย่างเขาเจ้าเฮ็ดคลองใส่ไข่ โคกหนองนาโมเดล โอ้ สะออน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องมีเวลาเบิ่งเพิ่นเด้ มีเวลาอยู่นำ มีเวลาเบิ่งเนาะค่ะ มันก็จั่งสิดีไปได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ